สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ สิบ สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลดลงในวันอังคาร โดยดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เคลื่อนไหวในกรอบแคบ เนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนการรายงานข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดลดลง โดยร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัท Micron Technology ปรับลดคาดการณ์ผลประกอบการ ซึ่งประเด็นดังกล่าวได้ทำให้ เซนติเมนต์ ของหุ้นเทคโนโลยีรายอื่นแย่ลง ทั้งนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ปิดลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปปรับลดลงในวันอังคาร โดยมีแรงขายทำกำไรของนักลงทุน หลังจากที่ดัชนีปรับฟื้นตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้า ขณะที่นักลงทุนระมัดระวังการเข้าซื้อหุ้น เพื่อรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐเช่นกัน โดยดัชนี Euro Stoxx หกร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ฟุตซี่ หนึ่งร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี แด็ก ปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียว ปิดลดลงในวันอังคาร โดยมีแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของญี่ปุ่น หลังจากที่บริษัทดังกล่าวเปิดเผยผลประกอบการที่ค่อนข้างอ่อนแอ ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน ปิดบวกเล็กน้อยในวันนี้ โดยได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานและหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทน ขณะที่นักลงทุนยังระมัดระวังการลงทุนอยู่ โดยดัชนีตลาดหุ้นนิเคอิปิดลบ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอสปีเกาหลีใต้ปิดบวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งปิดลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปดจุดแปด จุด เพิ่มขึ้น เก้าจุดเก้าสาม จุด หรือ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติในหุ้นกลุ่มธนาคารและกลุ่มพลังงานอย่างต่อเนื่อง มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่ง ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ส่งมอบเดือนกันยายนลดลง ยี่สิบหก เซนต์ หรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้า สิบจุดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังสื่อรายงานว่าอิหร่านและชาติตะวันตกใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ ซึ่งจะเปิดทางให้อิหร่านสามารถกลับมาส่งออกน้ำมันได้อีกครั้ง ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐในวันนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นกระจายการลงทุน โดยหาจังหวะการเข้าซื้อในลักษณะ Buy the Dip ซื้อเมื่อราคาปรับตัวลดลงมาในกองทุนเปิด Principal China Technology Class A กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity Class A กองทุนเปิด Principal Asia Pacific Dynamic Income Equity Class A กองทุนเปิด Principal Global Brand Class A และกองทุนเปิด เค ที เอ็ม World Financial Services Fund Class A และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ